คนนะครับที่อยู่ในเพจหลัก พลิกชีวิตพิชิตข้อสอบราชการนะครับโดยติวเตอร์พี่ LeeTang นะครับแล้วก็ลูกศิษย์ที่อยู่ในเพจในกลุ่มของพลิกชีวิตพิชิตข้อสอบภาคกกพพิชิตข้อสอบภาคกท้องถิ่นพิชิตข้อสอบอำนวยการบริหารท้องถิ่นทุกๆคนเลยนะครับ เราก็ <laughs> เรียนกัน มาจนวันที่12แล้วนะครับโอ้เหลืออีกแค่9วันนะมันก็จะจบ21วันสำหรับการติวกฎหมายทั้งหมดเลยนะครับ แชร์ไปแล้วนะครับโอ้ขอบพระคุณมากครับพี่ดอกแก้วครับ <laughs> ขอบพระคุณนะครับใครที่แชร์คลิปนี้นะครับแชร์คลิปของติวเตอร์ขอให้สอบติดสอบได้ <laughs> การให้ที่ดีที่สุดก็คือการให้ความรู้ครับการแชร์คลิปติวฟรีอะไรแบบนี้เป็นการให้ความรู้แล้วเราก็จะได้ผลจากผลบุญจากที่เราแชร์นั้นนะกลับเข้ามาหาตัวเราเหมือนกับติวเตอร์เนี่ยครับ ที่ก่อนที่ติวเตอร์จะไปสอบ ผู้บริหารท้องถิ่นนะครับติวเตอร์ก็ติวฟรีอย่างเงี้ยในกลุ่มนะครับกลุ่มที่เปิดให้เข้าไปเรียนฟรีอย่างเงี้ยพอสุดท้ายติวเตอร์ก็สอบได้นะแล้วก็สอบได้ในการเรียกลำดับในรอบแรกด้วยนะครับสอบได้ในการเรียกรอบแรกนะครับก็คือ ดีใจมากๆเลยเนาะก็อายุน้อยที่สุดเขาบอกว่าพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มบอกอายุน้อยที่สุดแล้ว <laughs> สาธุอายุน้อยที่สุด ก็เริ่มเด็กลงไปทุกทีเด็กลงไปทุกทีนะแต่ก็อายุมากแล้วนะครับไม่ได้แบบอายุน้อยอย่างที่ทุกๆคนคาดนะ ก็ขอบดีใจนะครับดีใจนะวันนี้นะครับเราก็มาติวกันในหัวข้อของกฎหมายที่ค่อนข้างที่จะยากแล้วก็เข้าใจยากคำว่ายากในที่นี้หมายถึงว่าอธิบายให้เข้าใจได้ยาก นะครับอธิบายให้เข้าใจได้ยากนั่นก็คือพระราชบัญญัติ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองปี 2539 และฉบับแก้ไขเพิ่มเติม เป็นกฎหมายที่เขาเรียกว่าเป็นกฎหมายที่ เกี่ยวกับวิธีปฏิบัติ ของการปฏิบัติราชการ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ยังไม่ได้เป็นราชการเนี่ยจะมองภาพไม่ค่อยออก แต่ถามว่าทำไมกพ.ท้องถิ่นถึงเอากฎหมายตัวนี้มาออกข้อสอบ เหตุผลง่ายๆเลยครับคือ คนที่เป็นข้าราชการเนี่ยจำเป็นต้องรู้กฎหมายตัวนี้ ว่ามันมีลักษณะอย่างไรอย่างน้อยๆก็รู้พื้นฐานก็ยังดีนะครับเพราะฉะนั้น กฎหมายตัวนี้ติวเตอร์บอกว่าเป็นกฎหมายที่ยากแก่การอธิบาย แต่ติวเตอร์จะอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายๆเลยแล้วก็ใช้ภาษาที่เรียกได้ว่าไม่ต้องจบกฎหมายก็เข้าใจ นะครับเพราะว่าบางคนไปสอบนี่ก็ไม่ได้เรียนกฎหมายมาใช่ไหมบางตำแหน่งอย่างเงี้ยก็จะอธิบายด้วยภาษาที่แบบทำให้เราเข้าใจเหมือนกับติวเตอร์อธิบายให้กับน้องๆที่ทำงานนะครับเข้าใจ นะ ก็ เรามาติวกันอาจจะใช้หลายชั่วโมงหน่อยหลายครั้งหน่อยนะครับเพราะเนื้อหามันเยอะกฎหมายฉบับนี้มีตั้ง80กว่ามาตราไม่เหมือนกับกฎหมายละเมิดคราวก่อนนะที่เราติวกันไปนะมีแค่15มาตราเองเพราะฉะนั้นเนี่ย2ชั่วโมง3ชั่วโมงนี้จบแต่ตัวนี้มันไม่จบง่ายๆนะครับ แต่ก็จะเอาเฉพาะในส่วนของที่ออกข้อสอบเท่านั้นแหละที่มาพูดนะครับในส่วนที่ไม่ออกข้อสอบแล้วลึกลงไปเนี่ยติวเตอร์จะไม่พูดเพราะพูดไปก็งงเดี๋ยวสับสนเปล่าๆเนาะเราจะเอาส่วนนี้ออกข้อสอบโอเคนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาตอนนี้คนมาเยอะมากเลยเนาะขอบพระคุณทุกๆคนมากเลยนะครับที่เข้ามาดูติวเตอร์ ติวในครั้งนี้นะติวเตอร์คิดว่าการให้เนี่ยเป็นการให้ความรู้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ ยิ่งให้ยิ่งมียิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งมีนะครับการให้ความรู้นี้เพราะฉะนั้นเข้ามาดูเถอะติวเตอร์ขอร้องช่วยกันแชร์นะครับ <laughs> ฝากด้วยฝากเพจด้วยช่วยกันกดแชร์ใครที่อยู่ใน YouTube ใครที่ดูใน YouTube นะครับก็ช่วยกันกด Subscribe นะครับแล้วก็ช่วยกดกระดิ่งให้ติวเตอร์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าข้ามโฆษณาเลยเนาะ <laughs> ติวเตอร์จะได้เอาตรงนั้นนะมาอะไรซื้อหนังสือต่อนะครับเพื่อที่จะเอามา ตัวอย่างข้อสอบหรือไม่ก็สรุปของ อาจารย์ท่านอื่นๆที่เขาเก่งกว่าติวเตอร์อ่ะติวเตอร์ก็จะเอามา ติวให้กับพวกเรานะครับขอบพระคุณมากๆเลยขอบคุณล่วงหน้านะครับ <laughs> โอเคเราไปเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวติวเตอร์ขอเปลี่ยนเป็นหน้าจอในการเรียนแป๊บหนึ่งนะ โอเคนะครับ เอาละนะอันนี้เป็นภาพรวมนะครับภาพรวมของ เรียกว่าพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าส่วนใหญ่นะเขาจะเรียกว่าวิ.ปกครอง วิ.ปกครอง วิ.ปกครองนะครับ ซึ่งวิ.ปกครองเนี้ยเป็นกฎหมายที่ ค่อนข้างที่จะเป็นการปฏิบัติซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ปฏิบัติงานในราชการแล้วเนี่ยจะใช้วิ.ปกครองเนี่ยเป็นส่วนใหญ่เลยโดยเฉพาะคนที่มีอำนาจนะครับลูกศิษย์คนที่มีอำนาจ ในการที่ออกคำสั่งต่างๆนะ ทีนี้ภาพรวมของวิ.ปกครองที่ติวเตอร์จะอธิบายนี่ก็คือว่า ในการปฏิบัติราชการต่างๆนี่นะครับลูกศิษย์ มันจะมีลักษณะแบบนี้ ในประเทศไทยของเราเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าประชาชนคนทั่วไปใช่ไหมนี่เขาเรียกว่าประชาชน ประชาชนเนี่ยก็คือ คนที่ถูกปกครอง ถูกปกครองโดยใครครับโดย กลุ่ม ผู้ที่ปกครอง ใช่ไหม ดังนั้นนะครับ คนที่ถูกปกครองก็คือประชาชน แล้วคนที่ปกครองก็คือเขาเรียกว่าคล้ายๆกับเป็นผู้นำนั่นแหละ เป็นผู้นำ ในการบริหารงานประเทศในการบริหารประเทศนะครับ เข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้น คนที่ปกครองเราก็คือบุคคลเขาเรียกว่าชนชั้นปกครองนั่นเอง อันนี้ชนชั้นปกครองก็จะอยู่ข้างบน โดยที่ เขาจะมีเครื่องมือในการที่จะดำเนินการปกครองกับประชาชน นั่นก็คือเขาเรียกว่ากฎหมายครับลูกศิษย์ เขาจะใช้กฎหมายในการปกครอง ทีนี้ไอ้กฎหมายตัวนี้นะครับ มันจะ เป็นสิ่งที่เรียกว่า กฎหมายเนี่ยเขาจะให้อำนาจครับ กฎหมาย ให้อำนาจ นี่ครับให้อำนาจใครก็ให้อำนาจกลุ่มคนคนเหล่านี้ในการที่จะ เอากฎหมายเป็นเครื่องมือในการที่จะมาเขาเรียกว่าบริหารประเทศมาปกครองคนนั่นเอง นะครับกลุ่มคนที่ได้รับ อำนาจจากกฎหมายต่างๆเหล่านี้ก็คือใครครับลูกศิษย์ลองทาย ก็คือแน่นอนครับข้าราชการครับนี่ไง เพราะฉะนั้นการที่ข้าราชการเนี่ยจะใช้กฎหมายอะไรต่างๆก็ตามเนี่ยมาบังคับประชาชนหรือออกกฎหมายอะไรต่างๆเพื่อที่จะให้ประชาชนปฏิบัติตามเนี่ยกฎหมายนั้นๆครับจะให้อำนาจกับข้าราชการใช้ เพราะฉะนั้นการกระทำแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นการปกครองครับ อันนี้คือความรู้ทางด้านรัฐศาสตร์นะ ปกครอง โอเคนะ ลูกศิษย์เข้าใจตรงนี้นะครับ เมื่อ เราเข้าใจแล้วว่าอ๋อการปกครองมันเป็นอย่างนี้นะมีกฎหมายให้อำนาจข้าราชการมาใช้ปกครองประชาชนนะ ทีนี้ กฎหมายฉบับนี้นะมันจะ อธิบายถึงวิธีปฏิบัติครับ วิธีปฏิบัติ เกี่ยวกับ การปกครองนี้ติวเตอร์ใช้ภาษาแบบง่ายๆเลยนะเกี่ยวกับ การปกครอง เล่มอื่นติวเตอร์คนอื่นอธิบายยังไงไม่รู้อะแต่ติวเตอร์อ่านหนังสือแล้วติวเตอร์เข้าใจแบบนี้ <laughs> เพราะนั้นวิธีปฏิบัติ การปกครองเนี่ยมันก็คือจะอธิบายถึงทำอย่างไรเนี่ยข้าราชการทำอย่างไร ที่จะ ใช้อำนาจเขาเรียกว่าอำนาจทางปกครองของตนเอง ให้ถูกต้องตามกฎหมายที่ให้อำนาจนี้ ลูกศิษย์เข้าใจ concept นี้แล้ว นะต้องเข้าใจ concept นี้ก่อนถึงจะไปอ่านกฎหมายปกครองรู้เรื่องนะครับ ดังนั้นนะครับ ชื่อกฎหมายเห็นไหม มันจึงเป็นชื่อว่าวิธีปฏิบัติ และมีคำว่าราชการเห็นไหมครับทางปกครอง ดังนั้น นี่เห็นไหมครับดังนั้น วิธีปฏิบัติที่มันเกี่ยวกับการปกครองเนี่ยมันก็คือเป็นเรื่องของทางราชการครับลูกศิษย์ ชื่อกฎหมายมันก็เลยออกมาเป็นวิธี ปฏิบัติ เกี่ยวกับอะไรราชการ และราชการทางไหนทางปกครองครับ นี่ครับ เข้าใจ concept ตรงนี้นะ ไปกันต่อนะครับ ทีนี้ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนี้นะครับ สิ่งที่มันจะได้ขึ้นมา มันก็คือภาษากฎหมายเขาเรียกว่าคำสั่งทางปกครอง คำสั่งทางปกครองครับลูกศิษย์ อันนี้คือสิ่งที่ เทียบได้กับเป็นตัวกฎหมาย ที่ข้าราชการใช้ เป็นเครื่องมือ ในการปกครอง นั่นเอง ติวเตอร์อยากจะขยายความนะครับคำว่าคำสั่งทางปกครอง คำสั่งทางปกครองยกตัวอย่างเช่น อันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวนะแต่บางครั้งเราไม่รู้ว่ามันคือคำสั่งทางปกครอง คำสั่งทางปกครองนี้นะครับมันมีโดยรวมๆมันมีอยู่3แบบ มี3แบบครับ รวมๆนะภาพรวมของมันเราจะไม่ลงลึกมากเอาพอให้รู้นะครับ ภาพรวมของมันก็คืออันที่1แบบที่1ครับลูกศิษย์ เป็นคำสั่ง ที่ เขาเรียกว่าเป็นคำสั่งที่ตั้งสิทธิ์ครับ ก่อให้เกิดสิทธิ ต่างๆยกตัวอย่างเช่นติวเตอร์จะยกตัวอย่างให้ดูอันที่1สมมุตินะก็คือรับจดทะเบียนสมรสครับคำสั่งก็คือรับจดทะเบียนสมรสจดทะเบียน สมรสเห็นไหม ตั้งสิทธิ์คือให้เป็นสามีภรรยากัน ไอการจดทะเบียนสมรสเนี่ยก็คือคำสั่งทางปกครอง ในการ ก่อสิทธิ์ตั้งสิทธิ์เกิดขึ้นมานะไม่เข้าใจยกตัวอย่างอีก อันที่สองเช่นการออกใบอนุญาตครับ ให้ประกอบกิจการ นี่ครับเนี้ยก็เป็นการตั้งสิทธิ์ก่อสิทธิ์ อย่างเช่นมีใบอนุญาตใบอนุญาตนั่นแหละคือคำสั่งทางปกครอง นะที่บอกว่าอ๋อประชาชนสามารถคนคนนี้สามารถประกอบกิจการได้นะ ไม่เข้าใจยกตัวอย่างอีก เช่นการจดทะเบียน ตั้งบริษัท อันนี้ก็คือคำสั่งทางปกครอง อย่างเช่น นายก เดินไป ใช่ไหมเดินไป ใน พาณิชย์จังหวัด อยากจะจัดตั้งบริษัท นะพาณิชย์จังหวัดซึ่งเป็นราชการเห็นไหมครับเขาก็มีอำนาจในการที่จะออกใบอนุญาตในการจัดตั้งบริษัทเกิดขึ้นก็อาจจะเป็นหนังสือบริคณห์สนธิอะไรต่างๆหนังสือจัดตั้งบริษัทอะไรต่างๆเหล่านี้นั่นแหละคือคำสั่งทางปกครอง นะครับ ไม่เข้าใจอีกสมมุติยกตัวอย่างอีกเช่นการอนุมัติการลา อนุมัติการลาของทางราชการ นะทีนี้คำสั่งทางปกครองไม่ใช่ว่าจะใช้บังคับเฉพาะประชาชนอย่างเดียว อาจจะใช้บังคับกับข้าราชการด้วยกันเองก็ได้ เพราะฉะนั้นการอนุมัติการลาเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นคำสั่งทางปกครองเช่นเดียวกัน นะครับ จะเห็นได้ว่าที่ติวเตอร์ยกตัวอย่างมาเนี่ยเป็นการให้หมดเลย เนี่ยคำสั่งทางปกครอง ดังนั้น ในคำสั่งทางปกครองจริงๆแล้วมันไม่ได้หมายถึงว่าเป็นเพียงแค่การให้อย่างเดียว มันจะหมายถึงการปฏิเสธด้วย เช่นนะครับเช่นเราไปขอจดทะเบียนสมรส ปรากฏว่าอ้าว พอไปถึงจริงๆไม่รักกันนี่มาตบพอไปถึง ในเห็นในละครไหมพอโดนบังคับให้ไปจดทะเบียนสมรสไง ปรากฏว่าพอไปถึงอำเภอใช่ไหมโอ้ตบตีกันใหญ่เลย เพราะฉะนั้นพอเจ้าหน้าที่เห็นนะเจ้าหน้าที่ก็ปฏิเสธการจดทะเบียนสมรสให้ อย่างเงี้ย นะครับเพราะนั้นการปฏิเสธการจดทะเบียนสมรสก็คือคำสั่งทางปกครองเช่นเดียวกัน นะลูกศิษย์เข้าใจตรงนี้ก่อน ให้ดูเข้าใจแค่ตัวอย่างของคำสั่งทางปกครองก่อนนะเรายังไม่ลงลึกนะครับ ไม่มีใครโกงไม่มีใครงงนะ อันนี้อันที่1แบบที่1ก็คือคำสั่ง ที่ตั้งสิทธิ์นะครับ คำสั่งที่ตั้งสิทธิ์ อันที่2ครับ 2ครับลูกศิษย์ นอกจากการตั้งสิทธิ์หรือก่อสิทธิ์ คำสั่งทางปกครองยังเป็นคำสั่งที่ออกเพื่อ ยืนยันสิทธิ ของคนคนนั้น ยกตัวอย่างเช่นการยืนยันสิทธินะก็คือการ ให้ สัญชาติ ไทย แก่ผู้ โอน สัญชาติครับ เห็นไหมนี้เป็นการยืนยันสิทธิ์ ต้องการโอนสัญชาติเนี่ยนะครับ ก็จะได้เขาเรียกว่าจะได้ใบโอนสัญชาติอะใบเปลี่ยนสัญชาติเป็นสัญชาติไทยนะครับก็เป็นการยืนยันสิทธิ์ว่าเป็นคนไทย อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นคำสั่งทางปกครองนะครับ อันที่3ครับลูกศิษย์ แบบที่3ก็คือ คำสั่งทางปกครองที่ออกเพื่อให้ดำเนินการครับ เช่นอะไรบ้างนะยกตัวอย่างคำสั่งที่ให้ดำเนินการคือ คำสั่ง ทางปกครองที่ให้ ชดใช้ เงิน กรณี ที่มีการ ละเมิดเกิดขึ้น นะครับ เห็นไหมให้ดำเนินการชดใช้เงิน เนี่ยเราเรียนเรื่องละเมิดไปเรียบร้อยแล้วเนาะ อย่าลืมนะครับการละเมิดเนี่ยชดใช้เงินนี่ก็คือค่าสินไหมทดแทนนั่นแหละ นะ ไม่เข้าใจยกตัวอย่างอีก คำสั่งที่ ให้ดำเนินการรื้อถอนอาคาร นะ เข้าใจไหมรื้อถอนอาคารให้ดำเนินการหรือ คำสั่งที่ให้ ลงปรากฏว่าโอ้โห โรงงานผลิตน้ำเสียออกมานะครับ เทศบาล อบต.ไปตรวจแล้วปรากฏว่า ปล่อยน้ำเสียลงจริงๆกรมควบคุมมลพิษหรือส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับไปดูแล้วโอ้ปล่อยน้ำเสียลงหรือ เผาขยะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก่อให้เกิด PM 2.5 อย่างเงี้ย เหล่านี้นะ เขาก็ออกคำสั่งให้แก้ไข เช่นแก้ไขการบำบัด น้ำเสีย อย่างเงี้ยหรือสั่งห้าม ไม่ให้เผาขยะ อย่างเงี้ย อันนี้ก็คือคำสั่งทางปกครองนะครับทีนี้ไอ้คำสั่งแบบที่3นี่นะลูกศิษย์ มันเป็นคำสั่งที่ เขาเรียกว่า ต้องทำ นะต้องทำหากไม่ทำ จะมีครับเขาเรียกว่าจะมีมาตรการบังคับ จะมีมาตรการบังคับ ไอ้มาตรการบังคับเนี่ยภาษากฎหมายเขาจะเรียกว่าการบังคับทางปกครอง การบังคับทางปกครอง นี่ครับ ก่อนที่เราจะเรียนลึกนะลูกศิษย์ต้องเข้าใจ concept ตรงนี้ก่อนนะครับ เห็นไหม ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับทวนอีกครั้งหนึ่ง ในประเทศไทยในการปกครองนี้นะครับจำเป็นจะต้องมีกลุ่มชนผู้ปกครองกับกลุ่มชนที่ถูกปกครอง นะโดยทั่วไปประชาชนจะเป็นกลุ่มชนที่ถูกปกครอง และจะมีกลุ่มปกครองอยู่ข้างบนโดยใช้กฎหมายต่างๆในการที่จะมาปกครองเพื่อให้มีการบริหารประเทศเกิดขึ้นหรือเป็นแนวทางเดียวกันโดยตัวเชื่อมตรงนี้เครื่องมือที่ใช้ก็คือกฎหมาย กฎหมายนะครับจะให้อำนาจชนชั้นปกครองนั่นก็คือพวกข้าราชการทั้งหลาย นะครับโดยจะดำเนินการ ปกครองเนี่ยจะมีวิธีปฏิบัติของเขาอยู่ นะครับดังนั้น เขา จึงจะเป็นชื่อว่าวิธีปฏิบัติเห็นไหมครับราชการทางปกครอง นะครับ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองเนี่ย สิ่งที่เขาได้มานั้นก็คือเขาจะออกคำสั่งทางปกครอง คำสั่งทางปกครองก็คือตัวกฎหมายนั่นแหละที่ให้อำนาจข้าราชการใช้ในการเป็นเครื่องมือ เราก็ไปศึกษาต่อว่าไอ้คำสั่งทางปกครองนี่นะครับมันจึงแบ่งเป็น3ประเภท ประเภทแรกก็คือคำสั่งที่ตั้งสิทธิ์เช่นการจดทะเบียนสมรสการออกใบอนุญาตประกอบการอย่างเงี้ยก่อให้เกิดสิทธิ์รวมถึงการปฏิเสธด้วย คือคำสั่งทางปกครอง 2ครับเป็นการยืนยันสิทธิ์เช่นการอนุมัติสัญชาติไทยให้กับผู้ขอโอนสัญชาติ ยืนยันสิทธิ์เขาอันที่3ครับให้ดำเนินการเช่นคำสั่งให้ชดใช้เงินกรณีละเมิดการรื้อถอนอาคารหากก่อสร้างอาคารผิดหรือการแก้ไขบำบัดน้ำเสียอะไรอย่างเงี้ย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำสั่งให้ดำเนินการ ทีนี้ติวเตอร์จะเปรียบเทียบให้ดูแบบนี้ คำสั่งบางอย่างการกระทำบางอย่างมันเป็นได้ทั้งคำสั่งที่ก่อตั้งสิทธิ์หรือคำสั่งที่ให้ดำเนินการได้ ยกตัวอย่างเช่น นายก ต้องการที่จะก่อสร้างอาคาร ภายในพื้นที่ ของเขตเทศบาล ภายในพื้นที่ของเขตเทศบาลอยากจะก่อสร้างบ้าน นะครับนายกต้องทำยังไง นายกก็ ต้องเอาแบบแปลนใช่ไหมไปให้กับเทศบาลเพื่อที่จะขอสิทธิ์ในการก่อสร้างบ้านที่มันมีแบบแปลนมีอะไรอย่างเงี้ยช่างก็ รับรองอะไรอย่างเงี้ยมา อย่างเงี้ยนะครับ เมื่อปรากฏว่านายกไก่เนี่ยนะครับ ก่อสร้างไปแล้วเนี่ยผิดแบบ โอ้มันสูงเกินไปหรือมันอาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้ เทศบาลก็สามารถที่จะออกคำสั่งให้นายกนี้ ซึ่งเป็นคำสั่งปกครองหรือถอนอาคารได้เห็นไหมเพราะนั้นในเรื่องเดียวกันเนี่ยสามารถออกคำสั่งทางปกครองได้หลายแบบ ลูกศิษย์เข้าใจตรงนี้นะ เพราะนั้นในพรบฉบับนี้ที่จะออกข้อสอบทั้งหลายแหล่นี้นะครับ มันจะ พูดถึงเรื่องว่าวิธีการที่จะได้มาซึ่งคำสั่งทางปกครองนั่นเอง นะ หลักใหญ่ใจความของมันก็คือ วิธีปฏิบัติยังไงล่ะ เห็นไหมวิธีปฏิบัติยังไงเพื่อที่จะให้ได้คำสั่งทางปกครองเหล่านี้ของข้าราชการทั้งหลาย นะครับมันก็มีอยู่ 5 ขั้นตอน ในการที่จะได้มาซึ่งคำสั่งทางปกครอง วิชานี้ติวเตอร์จะพยายามเขียนให้น้อยที่สุดเพราะว่ามันเนื้อหามันเยอะนะครับถ้าเราเขียนไปแล้วเนี่ยนู่นน่ะติวเตอร์คิดว่า10คลิปก็ไม่จบ นะ10ครั้งก็ไม่จบ นะครับเพราะฉะนั้นติวเตอร์ก็จะไฮไลท์หรือว่าเขียนในบางส่วนที่ติวเตอร์อยากจะเน้นนะครับ ดังนั้นนะครับเราจะศึกษา ตัวนี้เราจะศึกษาซึ่งวิธีให้ได้มาหรือวิธีปฏิบัติเกี่ยวกับให้ได้มาซึ่งคำสั่งทางปกครอง นะ มันมีอยู่5ขั้นตอน จำง่ายๆคือเข้าสู่พิษเสร็จทบบังคับ เข้าสู่พิษเสร็จทบบังคับเข้าพิษเสร็จทบบังคับเข้าพิษเสร็จทบบังคับติวเตอร์จะท่องแบบนี้เอาข้างหน้านะเวลาติวเตอร์สอบก็ติวเตอร์ก็ท่องแบบนี้ เข้า พิษ เสร็จ ทบแล้วก็บังคับ ขอพอสทบขอพอสทบอย่างเงี้ยติวเตอร์ก็ท่องแบบนี้มันก็มีอยู่5ขั้นตอนนะครับ ใน5ขั้นตอนนี้ดูง่ายๆเราจะเรียนทีละขั้นตอนเพราะฉะนั้นเนี่ยหัวข้อเนี่ยมันก็จะเป็นครั้งละขั้นตอนอาจจะต้องใช้ถึง5ครั้งทีเดียว เพราะแต่ละครั้งก็เนื้อหามันก็เยอะนะครับ แล้วประเด็นในออกข้อสอบเนี่ยมันก็ เป็นประเด็นที่ น่าเอามาออก ทุกขั้นตอนเลย ขั้นตอนแรกนะครับก็คือการเข้าสู่ขั้นตอนการเข้าสู่กระบวนการพิจารณา ก็จะมีตัวละครอยู่ก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ที่จะพิจารณาคำสั่งกับคู่กรณี คู่กรณีในที่นี้หมายถึงประชาชนนั่นแหละ เนี่ยหมายถึงประชาชนเนี่ย หมายถึงกลุ่มประชาชนตรงนี้อันนี้เขาเรียกว่าคู่กรณี ที่จะขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ย พิจารณาออกคำสั่งทางปกครอง นะครับเพราะนั้นเราก็จะไปศึกษาว่าอ๋อเจ้าหน้าที่คนไหนบ้างที่สามารถ พิจารณาออกคำสั่งทางปกครองได้หรือคู่กรณีประชาชนคนไหนบ้างที่สามารถขอให้ ออกคำสั่งทางปกครองกรณีไหนบ้างตั้งสิทธิ์ยืนยันหรือให้ดำเนินการอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เราก็จะไปศึกษาในส่วนตรงนี้เขาเรียกว่าขั้นเข้าสู่ นะขั้นเข้าสู่กระบวนการพิจารณา ขั้นที่2ครับเมื่อ คำร้องต่างๆของคู่กรณีเนี้ยเจ้าหน้าที่ก็รับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการ นั่นก็คือพิจารณาเพื่อออกคำสั่งทางปกครอง มันก็จะเป็นขั้นตอนของที่เจ้าหน้าที่นะครับจะดำเนินการพิจารณาทางปกครอง ว่าจะออกคำสั่งจะอนุมัติจะทำอะไรยังไงมันจะมีวิธีการของเขาอยู่ นะเดี๋ยวเราก็จะไปศึกษาในขั้นตอนที่2นี้ โดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นเมื่อเจ้าหน้าที่พิจารณาเสร็จแล้ว ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่3ก็คือขั้นเสร็จ เสร็จในที่นี้หมายถึงว่าไม่ได้เสร็จมันนะ <laughs> ไม่ได้เสร็จเจ้าหน้าที่นะเสร็จถึงหมายถึงว่าคำสั่งทางปกครองนั้นนะเสร็จแล้วนะครับเขาเรียกว่าขั้นเสร็จกระบวนการพิจารณา นะครับมันจะออกมาในรูปแบบไหนบ้าง แล้วผลของคำสั่งเป็นยังไงจะต้องบังคับไหมหรือเป็นแค่ยืนยันสิทธิ์เฉยๆหรือให้ดำเนินการอะไรอย่างเงี้ย